อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะจ๊ะ พี่เอิร์ธสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธพี่แนนสวัสดีจ้ะ อ่านะคะ วันนี้เราก็มาดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนนะคะ ดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะ สวยสดใสมากขอบคุณค่ะนะคะ มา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  ผิวสวยผิวใสนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนค่ะ ขอสองช้อนเลยขอสองช้อน สวยรวยปังใช่ไหม นี่ปอเพิ่งไลฟ์ปิดการขายกลางไลฟ์ทุกไลฟ์จริงๆ สุดยอดเก่งจริงค่ะที่รักทุกคน อ่ะมานะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า คอลลาเจนนะคะ ดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะที่นะคะสกัดจากรังนกสีทองรังนกสีทองนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่ให้ Undenature คอลลาเจน และตัว Undenature คอลลาเจนตัวนี้แหละที่เป็นตัวกระตุ้นการสร้างที่เขาบอกว่าอุ้ยดื่มคอลลาเจนแบรนด์อื่นแล้วไม่เห็นผล แต่ทำไมดื่มแบรนด์นี้แล้วเห็นผล เพราะเรามี Undenature คอลลาเจนจากรังนกสีทองค่ะทุกคน นะคะ ขายง่ายขายไวมาก ขายแบบทุกคนคือคนกินสามวันคือเห็นผล คนกินสามวันคือเห็นผลเลย จริงสามวัน ขอสามวันเห็นผลเลย ท้า คือกล้าท้าสามวัน นะคะ ได้ในเรื่องของนะคะที่ สำคัญเลยนะคะ ได้ในเรื่องของผิว ผิวใสมาก ผิวเนียนมากนะคะ ได้ในเรื่องของอะไรคะ ข้อต่อกระดูก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะรอให้ครูซ่าใส่สองช้อนเลย นะคะใส่สองช้อนเลย สวัสดีค่ะพี่กิฟต์ออร่ามากนะคะสวัสดีค่ะคุณนภัสนัน นี่นะคะคอลลาเจนจากรังนกสีทองและได้นะคะ rice ceramide นะคะตัวนี้เราใส่ rice ceramide ชนิดพิเศษชนิดที่แพงที่สุดสุดเข้มข้นนะคะสุดเข้มข้น คือวันเดียวเห็นผลมิปอจริงปะมิปอเห็นผลอะไรยังไงบ้างคะไหนเล่าหน่อย ที่รู้ๆคือตอนนี้ลูกค้าซื้อไปแค่กระปุกเดียวลูกค้ากลับมาซื้อห้าเอาไปให้คุณแม่กินนะคะเอาไปให้ครอบครัวกินนะคะแล้วก็ตอนนี้มีคนเห็นผลจากแบบเพียงแค่ทานกระปุกแรกคือเห็นผลเลยในเรื่องของแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงในเรื่องของผิวพรรณนะคะเอาไปลองดู อ่านะคะแล้วตอนนี้นะคะโปรโมชั่นโปรโมชั่นนะคะก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ เสียงได้ปะ โปรโมชั่นคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะก็คือใครซื้อดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนตอนนี้นะคะเราก็แถมวิตามินซีหนึ่งกล่องแล้วก็ของแถมนะคะใกล้จะหมดเร็วๆนี้แล้วนะคะหน้าเด้งหน้าฟูนุ่มใสมากเออ สุดยอดสุดยอดค่ะ สุดยอดมาก มีใครมีใครลองดื่มแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะขอแบบอยากอยากฟังนะคะว่าแบบเอ้ย สามารถแบบ ดื่มดีมากค่ะดีสำหรับพี่เปียยังไงเอ่ยอยากให้พี่เปียแชร์หน่อย คือนะคะลูกค้าโทรกลับมาขอบคุณโอ้โหโคตรปลื้มเลยเอง นะคะมีมีแล้วแบบอยากถามมีนิดนึงก็คือว่าแบบ คือมันขายง่ายไหมขายง่ายขนาดไหนบ้างนะคะแล้วก็กำไรแซ่บไหมสิวฮอร์โมนประจำเดือนไม่กล้าขึ้นเลย สุดยอดค่ะคุณณริศราสวัสดีค่ะผิวสวยมากๆขอบพระคุณค่ะ เออ นะคะเขาบอกสิวไม่กล้าขึ้นคือตอนนี้ครูซ่านะคะเหมือนแบบว่า ได้ข่าวมาเยอะมากก็คือคนที่เป็นปวดท้องประจำเดือนนะคะดื่มไปเนี่ยก็ดีขึ้นเลยคือคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากๆทรมานมากๆนะคะพอดื่มไปเนี่ยประจำเดือนมาวันแรกคือไม่รู้สึกปวดเลยอันนี้คือความมหัศจรรย์ของนะคะเรียกว่ากรดอะมิโนหรือของโปรตีนคอลลาเจนนั่นเองนะคะ อยากลองบ้างค่ะอยากลองทักไปที่ตัวแทนได้เลยนะคะคืออันนี้คือเราไม่ขายเกินความเป็นจริงนะคะก็คือเราแค่กล้าท้าว่าสามวันจะเห็นผลนะคะสามวันจะเห็นผลเลยนะคะคือ ตอนนี้รอของมาค่ะหมดจ้า ห่วงไว้กินเองหนึ่งกระปุก <laughs> เลิศมากอ่ะตอนนี้นะคะอันนี้ใส่ไปสองช้อนนะเห็นไหมคะเริ่มใส่แล้ว ถ้าละลายเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าเป็นเนี่ยตรงนี้นะคะคือ คอลลาเจนสีทอง เห็นไหมเห็นคอลลาเจนสีทองไหม เนี่ยสองช้อน คือครูซ่าดื่มเช้าสองเย็นสองเลยเช้าสองเย็นสอง อืม นะคะใครอยากสวยนะคะใครอยากสวยใครอยากสุขภาพดีเอาไปลองได้เลยแนะนำนะคะว่า คุณจะเห็นผลแล้วคุณจะเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนคุณได้แบบกลับมาดูแลตัวเองนะคะกลับมาเอ่อเขาเรียกว่าบางทีการที่เรารักตัวเองก็คือการที่เราดูแลตัวเองจริงๆนะ แนะนำเลยค่ะบางคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณใช้ร่างกายมานานแค่ไหนแล้วแล้วคุณดูแลตัวเองแค่ไหน บางคนใช้ร่างกายมาแบบสิบยี่สิบปีสี่สิบปีอย่างเงี้ย คือแบบอ่ะบางคนอายุห้าสิบใช้ร่างกายมาห้าสิบปีแต่ไม่เคยบำรุงดูแลเลยแนะนำว่าให้หาเลยนะคะอ่ะเห็นไหมใส่แล้ว เห็นไหมใส่เลยใส่เลย กินเห็นผลจนต้องสต็อกเป็น วี ไอ พี ค่ะสุดยอดมากโอ้โหปลื้ม นะคะจากนะคะใส่สองช้อนไปนะคะตอนนี้ละลายแล้วเรียบร้อยคือต้องบอกเลยว่าละลายง่ายไม่คาวดื่มง่ายไม่คาวมากละลายนะละลายเร็วดื่มง่ายไม่คาวไม่ใส่แป้งนะคะแล้วก็ไม่ไม่ผสมแป้งไม่ผสมนมผงเด็ดขาดนะคะคือเพียวคอลลาเจนแท้ เห็นเห็นเห็น เห็นไหมคะเห็นรังนกไหม ดื่มง่ายไม่คาวเลยค่ะดื่มง่ายไม่คาว พี่ตูนสวัสดีค่ะ ครูซ่าสดใสมากจ้าขอบคุณค่ะพี่ตูน นี่ใส่แล้วนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง รีบๆเลยนะคะเดี๋ยวโปรโมชั่นหมด พี่จอยอยู่ที่การจ้า จริงไม่คาวเลยนี่ วิตามินซีนะคะต้องบอกเลยวิตามินซีหนึ่งซอง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะอันนี้เราแถมให้นะคะในดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนเนาะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะคุณสามารถทานได้สิบวันแล้วต้องบอกเลยว่าวิตามินซีของเรานะคะเป็นวิตามินซีเกรด pharmaceutical ซึ่งเป็นเกรดที่สามารถนะคะทานเข้าไปแล้วก็รักษาบำรุงได้เหมือนยาเลยนะคะ เกรดที่นะคะรักษาได้เหมือนยาเกรด pharmaceutical นะซึ่งจะเป็นเกรดที่แพงที่สุดและเกรดที่ดีที่สุดค่ะ คือคุณดูนะขนาดดื่มแบบเพียวๆนะคะดื่มง่ายไม่คาวนะคะเราจะได้กลิ่นเหมือนข้าวญี่ปุ่นเนาะได้กลิ่นเหมือนข้าวญี่ปุ่น คือวันไหนแบบวันไหนไม่ดื่มเหมือนเหมือนเหมือนแบบ ไม่ได้อ่ะกลัวสวยไม่ทันพี่ตูน หนึ่งแถมหนึ่งจานหนึ่งแถมหนึ่ง สนใจทักไปที่ตัวแทนนะคะ พี่ตูนกลัวสวยไม่ทันครู หนูว่ากลัวสวยไม่ทันพี่ตูนกลัวสวยไม่ทันพี่แก้วกับมีปอไม่ได้เลยต้องกินทุกวันถ้าวันไหนกินถ้าวันไหนไม่กินอ่ะกลัวทุกคนสวยแซงหน้าจริง คุณรู้ป่าวครูนี่โค้ชว่าครูยุ้ยนี่สวยสวยแซงหน้าไปหมดแล้วนะ ผสมวิตามินซีเข้าไปอร่อยคูณสอง ผสมวิตามินซีนะคะเข้าไปอร่อยมาก ทุกคนขาหนึ่งแถมหนึ่งนะคะใครอยากได้ถังไปที่สั่งไปที่ตัวแทนเลยนะ ของหมดบริษัทของไม่พอขายจริงๆ confirm นะคะ ยังต้องขอยืมมาดามตูนมาเลย <laughs> ของหมดของไม่พอขายนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ของหมดสต็อกตั้งแต่แบบคือส่งอ่า เอารถคอนเทนเนอร์มาส่งเนาะคือ คือคนแย่งกันแบบของหมดบริษัทแบบงงมาก ติดงอมแงมเลยค่ะอร่อยแถมผิวดีสุดๆคือแบบ คือปังไม่ไหวแล้วอะ ของหมดคุณเคยเห็นปรากฏการณ์แบบของมาวันเดียวแล้วหมดเกลี้ยงไหม ไม่ว่าจะมาเท่าไหร่ของก็ไม่พอขายคุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม คุณจะได้ความรู้สึกแบบนี้กับนะคะคุณจะได้ความรู้สึกแบบนี้กับเพียวคอลลาเจนแบรนด์ดาราเลย นะคะเพราะว่าอะไรคะทำไมคนถึงแบบแย่งกันขนาดคนถึงแบบลูกค้าแบบจองมาแบบรอได้ก็คือต้องแบบรอได้แบบยังไงขอให้พี่ได้ของล็อตแรกนะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าของเขาดีจริงๆอย่างแรกเลยคือเราทำด้วยคุณภาพที่ดีมากๆนะคะทุกอย่างคือเราเลือกเกรด เอ หมดเลือกนำเข้านะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปลาทิราเพียนะคะเราเลือกปลาทะเลน้ำจืดจากประเทศญี่ปุ่นที่ดีที่สุดที่ให้โปรตีนมากที่สุด ปลาทิราเพียค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเราเลือกรังนกสีทองเป็นรังนกที่แพงที่สุดค่ะ จริงๆค่ะและไลท์เซรามายค่ะไลท์เซรามายตัวนี้นะคะก็คือเป็นนะคะคือต้องบอกก่อนเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะที่เราสกัด เราสกัดเอาเชื้อเข้มข้นนะคะหรือสารเข้มเขาเรียกว่าเป็นแบบ แบบ สูตรที่เข้มข้นที่สุดอะ Light Ceramide ที่ช่วยในเรื่องของผิวเปล่งปลั่งออร่านะคะเราอะเลือก Light Ceramide ที่ดีที่สุด เท่ากับเรามีสามสิ่งที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน หนึ่งแถมหนึ่ง ลูกค้าชอบที่ได้ลองค่ะกลับมาสั่งซื้อซ้ำอีกห้ากระปุก หนึ่งแถมหนึ่งนะคะโปรตอนนี้แล้วก็โปรนี้นะคะของหมดแล้วหมดเลยนะคะของแถมคือดื่มวันละวันละช้อนแต่ทุกคนจัดหนักวันละสีอยากรีบสวยเสร็จๆไปค่ะเรื่องความสวยไม่เข้าใครออกใคร <laughs> ใช่แล้วก็นะคะเราบอกก่อนว่าเราเลือกสารสกัดที่ดีที่สุด และยิ่งกว่าสารสกัดที่ดีที่สุดนะคะเรานะคะให้กำไรที่จุกมากนะคะกับตัวแทนกำไรจุกมากจุกยังไงนะคะคุณลองขอคุณลองขอดูเรทราคาดูแล้วกันนะคะขายกระปุกแรกกำไรสองร้อยห้าสิบเอาหรือเอาคะ ขายกระปุกแรกกำไรสองร้อยห้าสิบ คุณขาสองกระปุกได้ห้าร้อยค่ะ ทำไมถึงทำไมถึงกล้าทำเรทนี้รู้ป่ะเพราะอยากให้ทุกเรทรวยทุกเรททุกชีวิตทุกเรท กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะ ถ้าคุณน่ะอยากจะขายทั้งทีจับกำไรเยอะๆแล้วสามารถมีเงินเก็บหลักแสนทุกเดือนมีเงินเก็บหลักแสนทุกเดือน ครูซ่ากล้าท้า ถ้าคุณติดตามครูซ่ามานานนะแล้วคุณอยากจะเป็นรุ่นที่พารวยพลิกชีวิตนะครูซ่าบอกเลยคุณต้องขายคอลลาเจน คุณไม่ขายคนอื่นก็ขายค่ะ คุณคิดเยอะ คุณก็รวยช้าค่ะ คุณไม่ขายคนอื่นก็ขายอยู่ดี อืม จริง ครูซ่าบอกเลยขายสินค้าตัวไหนมาแล้วในออนไลน์ทุกตัวคุณต้องขายคอลลาเจนเพียวคอลลาเจนเท่านั้นและเพียวคอลลาเจนที่ต้องไม่ใส่น้ำตาลนะคะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมหรือว่า ไม่ใส่สารเติมแต่งกลิ่นสีต่างๆคุณต้องขายแบบเพียวลูกค้าจะสัมผัสความจริงใจคุณได้ค่ะถ้าคุณขายน้ำตาลให้ลูกค้าคุณกำลังบาปทำบาปให้ลูกค้านะคะ คุณกำลังทำให้ลูกค้าเป็นเบาหวานค่ะคุณกำลังทำให้สุขภาพลูกค้าแย่ค่ะแต่ถ้าคุณขายนะคะที่เป็นเพียวคอลลาเจน คุณคุณขายคุณได้บุญค่ะ กำไรไปส่งตัวแทนจุกๆขายปลีก กระปุกละใช่กำไรตัวแทนถามพี่ตูนได้ ถามมาดามตูนนะคะปกติขายเพชร ขายเพชรอันหนึ่งนี่คือหลักล้านหลักห้าล้านสิบล้าน ถ้าหนึ่งสินค้าไม่ดีจริงพี่ตูนไม่ทำสองค่ะถ้าขายแล้วกำไรไม่จุกนะคะพี่ตูนก็ไม่ทำค่ะ โอเคไหมคะถ้าวันนี้นักนักธุรกิจพันล้านยังทำ คุณว่าเราต้องคิดเยอะไหม ถ้านักธุรกิจพันล้านยังทำ เราไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะนักธุรกิจพันล้านคิดแทนคุณแล้วค่ะ จริง นักธุรกิจพันล้านคิดแทนคุณหมดแล้ว คุณมีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือ โอ้โห ถ้าเขาเลือกฉันเลือก ถ้าฉันทำ ถ้าฉันเขาทำฉัน ถ้าเขาทำฉันทำเลย ฉันจะไม่คิดเยอะ จริง รีบๆนะคะ รุ่นแรกยังเปิดรับอยู่นะคะ รุ่นแรกยังเปิดรับอยู่นะคะ ตอนนี้นะ ใครอยากเป็นรุ่นแรกของดาราเบิร์ดเน็ตคอลลาเจนนะคะ อย่ามองคนอื่นรวยเลย อย่ามองคนอื่นขายดีเลย คุณนั่นแหละ ที่ต้องมาขายดีไปกับครูซ่า เปิดรับเลยที่รักทุกคน เปิดรับเลยหนึ่งแถมหนึ่ง นะคะ ทักไปที่ตัวแทนได้เลยนะ ใช่นะคะ มาขายกันนะคะ สุขสนุกรวยกับแบรนด์ดารา เริ่มที่ดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนกำลังปัง อย่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ key ของความ key ของความสำเร็จแบรนด์ดาราก็คือ อยากให้ทุกคนมาขายของออนไลน์แบบมีความสุขไปด้วยกัน อืม อยากให้ทุกคนนะคะ มาขายของออนไลน์แบบมีความสุข แล้วก็ มาสนุกเนาะ สนุกเกิดจากการที่เรามีมิตรภาพที่ดี เรามีเพื่อน เรามีสังคมที่ดี มามีความสุข มาสนุกนะคะ แล้วก็มาสร้างความรวยกัน ก่อนที่เราจะสร้างความรวยอ่ะ เราต้องสร้างความสุขนะคะ ถ้าคุณขายของออนไลน์แบบมีความสุข ยังไงคุณรวยแน่นอน ใช่ หนึ่งแถมหนึ่งจุกมากนะคะ ใครนะที่อยาก ใครนะคะที่แบบว่าอยากจะมานะคะ เฮ้ย ขายของออนไลน์แบบมีความสุข คุณเลือกแบรนด์ดาราถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง โปรโมชั่นมีจำกัดนะจ๊ะ รีบทักไปที่ตัวแทนจ้ะ อร่อยมาก ดื่มง่าย ไม่คาว อร่อยสุดๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุน ขอบคุณที่เกื้อกูล ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณครอบครัวแบรนด์ดาราด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ